ยินดีด้วย
ครับ
นะครับกับทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับทีมหญิงของเราเข้าชิงชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย
ก็พรุ่งนี้เข้าไปชิงกับญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะครับล่าสุดนี่เพิ่งเอาชนะเกาหลีใต้มาได้หมาดๆเลย
ครับ
นะครับส่วนไทยที่ชนะจีนโอ้แบบสุดมันเลยพรุ่งนี้อย่าลืมติดตาม SMM TV ของเราถ่ายทอดสดนะครับ
ก็คู่ชิง
ตั้งแต่3 โมงเลย
ครับ
คู่ชิงที่3ก่อนเกาหลีใต้กับจีนแล้วก็คู่ชิงชนะเลิศในเวลา 18 นาฬิกานะครับระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับให้กำลังใจด้วย
ก็ ต้องเชียร์คนไทยแหละครับ
ครับ
นะแต่วันนี้ก็มากันที่เวทีลุมพินีครับในศึกเพชรปิยะก็จัดโดยเสี่ยตังครับปิยรัตน์วชิระรัตนวงศ์ครับ
ครับ
เราก็เลือกมาเลยครับคู่แรกที่จะได้รับชมเป็นคู่ที่4ในรายการครับเด่นกระทู้ศูนย์กีฬากระทู้ครับก็พบกับทรงชัย ส.สามเรือนครับ
นี่ครับโอ้โหทรงชัย ส.สามเรือนนี่ไม่ใช่ทรงชัยรัตนสุบรรณ
ไม่ใช่ครับ
มวยสายทรงชัยอยู่แล้วครับ นี่ครับเด่นกระทู้ นะเฮียงศักดิ์ชัยสิทธิ์นะขึ้นถอดมงคลให้เลยครับสำหรับเด่นกระทู้ ก.สะเภาทอง
ก็ซ้อมอยู่ค่ายดังแหละ
ครับมีนโยธิน
ครับ มีนโยธินก็มีพวกมนดำ
ครับ
สวีรพลนะที่ซ้อมอยู่
ส่วนทรงชัยนี่ซ้อมอยู่ปากช่องครับเป็นเด็กปากช่องครับ
ก็3ไฟหลังของทางด้านมุมแดงครับเด่นกระทู้ครับก็มีชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ประจันบานวิสุเจริญยนต์ในยกที่5ครับแล้วก็มาแพ้คะแนนร้อยเชิงจอจ้อยนาทวีส่วนไฟล่าสุดครับก็ชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์จิ้งหลินทองสิทธิ์เจ๊การในยกที่4ครับ
ครับ
โอ้ถือว่าฟอร์มดุเลยส่วนทรงชัยครับ3ไฟหลังก็มีแพ้คะแนนให้กับเรืองเดชศักดิ์วิเชียรครับแล้วก็มาชนะคะแนนพญาต่อมบุตรราชครับส่วนไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเรืองเดชศักดิ์วิเชียรครับ คู่นี้ก็ชกกันในพิกัด102ปอนด์
ครับ
ก็มวยเล็กๆเด็กๆครับ
นี่สตาร์ทกันยก2เลยคู่นี้เลทเปิดขึ้นมานะครับเสมอเด่นกระทู้ครับ กรรมการสำเริงเกาเกลี้ยงครับเป็นผู้ห้ามบนเวที
วางแข้งทักทายครับทรงชัย
แต่ใครคิดถึงพี่เป้าสายันก็ดูกรรมการสำเริงไปก่อน
คล้ายๆเลยนะ
นะครับ
ไว้ เคลาเหมือนกันด้วยครับที่เดียวกัน จดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับยกที่2ทรงชัยถีบนำไปก่อน เด่นกระทู้นี่ก็จ้องตาเขม็งเลยครับอ้าวโดนหมัดไปครับหน้าหงายไปเลยเด่นกระทู้
ความยาวความสูงนี่อยู่ทรงชัยครับ มีการดูชั้นดูเชิง มีเดินขู่ด้วยครับเด่นกระทู้ฝีมือดีทั้งคู่ต้องบอกเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับ สำหรับทั้งเด่นกระทู้แล้วก็ทรงชัย
อนาคตก็มีโอกาสก้าวมาเป็นยอดมวยแน่นอนครับสำหรับสองคนนี้
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ใน102 ปอนด์ยังเด็กๆอยู่
ครับ
แต่ออกอาวุธนี่ครับใส่กันมันเลยครับ คนละทีสองที
วันนี้108นะครับ108 ปอนด์คู่นี้แม่ทรงชัยนี่108นี่รูปร่างไม่เสียเปรียบเลยนะ
แต่ก็รูปร่างในสูงยาวทั้งคู่นะ
ครับ นะครับยังดูกันอยู่ครับ ยกที่2
มีหมัดเสริมด้วยครับเด่นกระทู้ เดินเข้ามาพยายามจะถีบครับอ้าวมีบวกศอกเหมือนกันครับ คู่นี้นี่ ออกอาวุธกันค่อนข้างจะไวครับ
รวดเร็วทันใจครับ อายุยังน้อยวัยรุ่นอยู่ทำอะไรต้องรวดเร็ว
มีเน้นเจาะยางด้วยนี่ครับทิ้งด้วยหมัดครับทางด้านเด่นกระทู้ครับ
ครับหมดยกที่2ครับ เราสถานการณ์ผ่านไป2ยกครับคู่นี้เด่นกระทู้ได้เปรียบ3-2ครับ มาชมยกที่3
อยู่ที่มุมแดงนะได้เปรียบอยู่
ครับ
นะครับทรงชัยดูว่าเป็นรองต้องเดินเข้าหาครับ เดินเข้าหาต้องทำให้ได้ครับทรงชัยนี่ครับโอ้โหมีเหวียงหมัดฉวัดเฉวียงแถวหน้าของเด่นกระทู้ด้วยครับ
ครับล็อกในครับเสียบเข้าไปครับว่ายังมีแข้งโต้เด่นกระทู้
นี่ครับแทงคืนเข้าไปครับ ทางด้านทรงชัย ตอนนี้กาดขวาออกเป็นมวยซ้ายครับเด่นกระทู้ โอ้โหจะบวกหมัด
มีให้เสียวมีให้เสียวครับ
เน้นเจาะยางครับทรงชัยวางแข้งซ้ายมาโดนคืนด้วยหมัดครับโอ้โหคู่นี้ ไม่มีใครยอมใครครับเสียบซ้ายไปครับทรงชัย
ขวางหน้าล็อกไว้แม่พยายามขวางไว้เด่นกระทู้ คนละทีคนละทีครับ
เด่นกระทู้กระทุ้งเข่าเข้าไปครับเมื่อสักครู่
เห็นไหมสักครู่เลยกลายเป็นเด่นกระทุ้งกันนะ
ครับ นี่ครับโอ้โหเสียบซ้ายครับทรงชัยสวยงามครับ เต็มหน้าท้องเลยพยายามจะเด้งตีเด่นกระทู้ครับ นี่ครับตีเข่าซ้าย ทำอะไรไม่ค่อยถนัดครับกรรมการต้องแยกออกมาก่อน
เอาละครับสู้กันต่อ แต่คู่นี้อาศัยจังหวะช่วงชิงกันครับ
เวลาใครทำได้นี่มาเป็นชุดเลยครับ
นี่เด่นกระทู้ดิถอยครับรอมองอาวุธการต่อสู้แล้วโต้แบบนี้ครับแข้งซ้าย เป็นมวยฝีมือ เอาล็อกครับล็อกได้เสียบครับ มาใหม่เด่นกระทู้แข้งขวาโอ้โหหนักๆเลย
ตั้งรับแต่ไม่ใช่ถอยอย่างเดียวครับมีอาวุธโต้มานี่ครับโอ้โหทิ่มหมัดขวาตรงครับเต็มหน้าเลยแต่ทรงชัยนี่แกเอาคืนเป็นชุดเลยครับโยนเข่าไปทีหนึ่ง
อ้าวเด่นกระทู้เดินติดแต่ยังทำอะไรได้ไม่สะดวกครับ มันมีเสียวเหมือนกันนะ แต่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดครับทรงชัย
เอาละครับจดต้องจ้องกันอยู่วางแข้งขวาครับ ทรงชัย นี่ครับโอ้โหชิงจังหวะการวางแข้งกัน ใครหลุดใครหลวมนี่โดนลงโทษทันทีครับวางแข้งซ้าย
ครับ
โอ้โหเตะได้สวยครับจังหวะนี้
เอาละครับขยกทรงชัยขยับต่อครับโดนซ้ายโอ้เดินเข้ามารับอาวุธครับตอนนี้
ยกนี้นี่เด่นกระทู้นี่ทำได้ดีจริงๆทรงชัยเดินเข้าไปแต่ทำอะไรไม่ค่อยถนัดครับ
ครับ
อะไรครับแลกเข่ากัน เด่นกระทู้พยายามจะนี่ครับโอ้โห
เททิ้งเลย แม่เดินเข้ามานี่ทรงชัย เสียเหลี่ยมเลยครับหมดยกที่3
เดินเข้าไปรับเลยครับยกนี้
3 ยกตอนนี้ครับเป็นทางด้าน เด่นกระทู้ครับได้เปรียบ3ช่วงตัวครับ นี่ต้องเทรนอย่างหนักแล้วครับทีมงาน ทรงชัยเดินเข้าไปหลงไปหน่อยครับ เอาละครับยกที่4ครับว่ากันต่อเลย
จะแก้เกมยังไงครับทรงชัย อยู่นิ่งไม่ได้แล้วครับเป็นรองถึง3ช่วงตัววางแข้งขวา
อย่าเฉยอย่าเฉยครับ
โอ้โหแต่ตั้งรับดีเหลือเกินครับเด่นกระทู้เนี่ยรอดักจังหวะเสียบนี่แหละครับโอ้โหจังหวะการเสียบวางแข้ง เสียบได้เน้นๆเลยครับแต่ทรงชัยนี่มาเป็นชุด
อ้าวว่าโดนเข่าดอกนี้ครับอ้าวยังไงครับนั่นโอ้โห ใครจะไปเชื่อครับ
ศีรษะนี่พาดเชือกนอนเลยครับ
โอ้ยอะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยครับดูครับมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนใบหน้าแล้วก็เสียบครับโอ้โหสุดเลยครับ
โดนศอกไปจังหวะแรกครับแล้วก็ เสียบไปอีก2ที
โอ้โหใครจะไปเชื่อคุณน็อต
หลับเลยครับดูครับ
โอ้โหทรงชัย ส.สามเรือนครับพลิกสถานการณ์เอาชนะน็อกทางด้านเด่นกระทู้ ก.สะเภาทองไปในยกที่4โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ
คู่แรกวันนี้ก็พลิกล็อกซะแล้วครับโอ้โห
โอ้โห ก็ต้องสร้างความสับสนให้กับแฟนมวยครับงงเลยครับ
เปิดเกมยก4มาแป๊บเดียว
ครับ
จบไปเลยครับนี่ครับลงเปครับ